สวัสดีครับมาดูอัปเดตครับ ตอนนี้ผมมาจากในเมืองครับกำลังมีความสูงครับถนนโซนสองเก้าศูนย์ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทาง ทางเลี้ยวซ้ายเข้าไปถนนสองเก้าศูนย์นะครับ อันนั้นคือถนนสองเก้าศูนย์ อ่าทางขวาไปโชคชัยนะครับขวาไปเฉลิมพระเกียรติและซ้ายไป ขามทะเลสอสูงเนินสีคิ้วนะในทาง อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับหลายส่วน ข้างหลังก็ เสร็จหลายส่วนแล้วนะครับเนี่ยใกล้จะแล้วนะครับเนี่ย ก็จะเข้าไป เอ็ม หก ได้ใกล้แล้วนะครับเนี่ย เออโอเคโอเคเลยเลยครับ อันนี้หนึ่งครับเนี่ย กำลังกำลังทำอยู่นิดนึงครับใกล้แล้วนะครับ แต่ทางไอ้ทางจาก จากตัวโน้นสูงมาเนี่ยโค้งมาเนี่ยครับเนี่ย โค้งไปก็จะไปลงเสร็จเดียวกันเป็นรุ่นสองศูนย์ครับอันนั้นก็ ก็ใกล้เราก็จะมีกันปั๊บตรงตรงนี้หน่อยนะครับอันนี้อาจทำทีหลังได้ ครับ ข้างหน้าอ่า อันนี้ก็ปั๊บทาง ทางเขาอีกเส้นหนึ่ง ปั๊บอะไรนะ ปั๊บทาง อ๋อตรงนี้อาจจะ รถวิ่งนะครับ เบี่ยงหน่อย น่าจะ สร้างช่างมันสูง มาดูก่อนก็มีอะไร ตอนนี้น้ำมันท่วมเนาะวิ่งมันยากลำบาก แต่ตอนนี้ก็จะมีทางเข้าไปด่านชั่งน้ำหนัก อ่าอันนี้เมืองทองธานีครับ ด่านชั่งน้ำหนักขวามือก็ซ้ายมือ มันเข้าได้ หรือว่าวันนี้เขาไม่เข้าไป ปิดหรือเปล่าก็เปิดนะ โอ้น้ำท่วม โปรดระวัง รถเข้าเข้านะให้ชั่งน้ำหนักแต่ ค่อยๆระวังประมาณมาตรฐาน โอเคครับ เปิดสูงโคราชเป็นเองครับวันนี้ก็ ตัวเมืองมาเข้ามาทาง สองศูนย์ก็ใกล้แล้วนะครับสามารถจะขึ้นได้ง่าย นะครับส่วนที่จะ ปีใหม่ผมว่าไทยทัน ผม คาดว่าทันนะ อีกเดือนหนึ่งเนาะแล้วจะเสร็จนี่นึงครับจะดีไม่ตั้งใจครับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี่ครับเป็นการแปดครับเปิดศูนย์โคราชบ้านเอง